สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ตัวอย่างการนำรูปที่ถ่ายแล้วเป็น JPEG หรือเป็น RAW มาถ้าให้ดีก็ถ่ายเป็น RAW จะมาปรับแต่งได้ดีกว่านะ แต่ส่วนผมถ่ายเป็น RAW แล้วกัน ถ่ายแล้วมาปรับแต่งแก้ไข เบื้องต้นและการที่ export รูป จาก LightRoom มาใช้งานต่อใน Photoshop สำหรับมือใหม่นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย LightRoom เนี่ยผมจะใช้สำหรับ เตรียม ธีมแสง แล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องที่เวลาเรา ถ่ายมาหรือว่าเลนส์ ที่ถ่ายมากับกล้องเนี่ยมันมีข้อผิดพลาด เราก็จะมาแก้ในนี้นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเราก็จะ ทำเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการแก้ไขปรับแต่งแบบง่ายๆนะทุกคนทำได้ไม่ยุ่งยากนะครับ จบในคลิปนี้เลย ก็จะสอนบางส่วนเท่านั้นเอง เป็นตัวอย่างแค่ บางส่วนเท่านั้นเอง เราจะไม่ใช้ทุกฟังก์ชัน เราจะใช้ที่ใช้ประจำ นะครับผม โอเค งั้นเริ่มกันเลย เรามาเริ่มที่ อย่างแรกมา ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ import รูปเข้ามาเลย import photo and video นะฮะ import เข้ามานะ ก็ไปที่ได ของเราอยู่ไดไหน ได C ได D ได E ส่วนของผมเขาดูอยู่ได E นะ ไป โฟลเดอร์นี้ พอเปิดมามันจะ uncheck หมดเลย uncheck ทุกอันนะ เราก็ เช็ค uncheck ออก มันเช็คสิเนาะ เราก็เลือกรูป ที่เราต้องการ จะมาแก้ไขปรับแต่ง แต่จริงๆถ้าเราถ่ายมาโอเคอยู่แล้วอะส่วนใหญ่มันก็ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากหรอก แก้ไขแค่เลน correction แค่นั้นเอง นะครับ เราติ๊กไว้เอารูปไหนไป ติ๊กจะเอากี่รูปก็ติ๊กติ๊กไปนะครับ ส่วนที่เป็นสีแบบนี้คือเรา import มาแล้วนะครับผม import มาแล้ว มันจะอยู่ใน LightRoom มันไม่เปลืองพื้นที่หรอกครับ ถ้า import เข้าไป มันจะทำเป็นแบบจำลองเอาไว้เฉยๆ ไม่เหมือนกับ copy ไฟล์ทั้งไฟล์ นะเราก็ import เข้ามา import เข้ามาปุ๊บ ก็จะอยู่ในหน้า library นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ มา ที่ develop รอแป๊บหนึ่ง เลือกรูปที่เราจะ develop นะครับ โหลดขึ้นมาแล้ว เลือกรูปขึ้นมาปุ๊บ ผมอธิบายหน้าต่างเมนูใน LightRoom ฝั่งนี้ ก็จะมี preset ที่เราใช้งานแบบ ที่เขามีให้โหลดกันเยอะๆอะไรเงี้ย preset แบบไหน wedding หรืออะไรก็ตาม แต่ preset จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนทุกรูป เพราะแต่ละคนถ่ายมาไม่ค่อย เท่ากัน แล้วก็ สถานที่หรือการที่จะมาปรับแสงปรับสีนี่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็ preset เนี่ยผมส่วนใหญ่ใช้ทำสำหรับ ชุดรูปชุดนี้ โทนนี้เท่านั้นนะฮะ เราก็ต้องมาปรับแต่งกันเอาใหม่ แล้วก็สร้าง preset ใหม่ทุกครั้ง มันสะดวกในการที่เราทำงาน ในธีมเดียวกัน ซะมากกว่า แล้วก็ history นะครับผมเราก็รู้แค่นี้ก่อน พอละ ไม่ต้องเยอะ ส่วนฝั่งนี้เราก็มาดูเครื่องมือที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมี ตัวนี้ ใช้ตัว Radiant กับแปรงหลักๆแค่นี้ นอกนั้นเราสามารถทำใน Photoshop ได้หมด แล้วก็ทำแค่นี้นะฮะ ก็จะมี ส่วนตรงที่เราจะมาปรับแต่งเนี่ย ก็จะมี Basic ก็คือ ค่าอุณหภูมิสี สว่าง ส่วนมืดส่วน สว่างตรงนี้ เราก็จะปรับไม่กี่อย่าง แล้วก็ รายละเอียด แล้วก็ตัวที่ต้องใช้เนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะครับ ในหมวดนี้ เพื่อที่จะแก้สี บางส่วน เราจะสามารถแก้สี เราจะรู้ได้ไงสีตรงไหนตรงไหน เรากดตรงนี้ เนี่ย adjust เนี่ย ปุ๊บ มันก็จะเป็นไอคอนแบบนี้ เราก็ชี้ไปที่ สีที่เราผิว หรือว่าอะไรที่เราอยากต้องการเปลี่ยนสีใบไม้ มันก็จะมี สีเทาๆขึ้นมา เห็นไหมฮะ สีเทาๆขึ้นมาอยู่ตรงด้านขวามือ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ด้านขวามือเราเนี่ย ตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามที่ตัว เมาส์เราเลื่อนไปตรงไหน เราก็จะรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไร ในหมวดนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนโทนของมัน อย่างตรงนี้ออกสีส้มเนี่ย orange เนี่ย เราสามารถขยับโทนสีส้ม ไปซ้ายไปขวาเพื่อเปลี่ยนโทนเลย เปลี่ยนโทนเลยนะ แล้วมาอันนี้ก็จะเป็นความอิ่ม ของสีกับความ ความอิ่มของสีกับการดึงสีออก สี ส้มเนี่ยเราดึงออกมันก็จะทำให้ จืดลง นะครับผม และส่วนตัวนี้ จะใช้สำหรับเวลาที่ สีโทนเนี้ยเราต้องการดึงให้มันสว่างขึ้น นะครับ ก็จะช่วยอาจจะใช้ในโหมดเรื่องของสีผิวได้ดีเลยทีเดียว นะ แล้วเราก็ มาดูในโหมดต่อไป Split Toning ตัวนี้สำคัญมากในการย้อมโทน นะครับผมเราก็สามารถเข้ามาเลือกในนี้เลย จะเอาไฮไลท์สีอะไร นะฮะ แล้วพอเรากดเลือกไปปุ๊บ สมมติเราเลือกไป ปั้งเนี่ยมันก็เราก็จะมาปรับ ค่า saturate ตัวนี้ เพื่อจะ ให้สี ที่เราเลือกตรงนี้ มัน แสดงออกมาเข้มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกัน ไว้ค่อยมาดูกันนะ แล้วก็ Lens Correction ตัวนี้ผมคิดว่ามันสำคัญ สำหรับการที่เราถ่ายรูปมาเป็น raw file สำคัญเลยทีเดียว เพราะว่าในแต่ละเลนแต่ละตัวมันมีความผิดพลาดของมันอยู่ พอเราเอา มาแก้ไขเนี่ยมันจะง่ายขึ้น อย่างเลนที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง ด้านขอบเนี่ยมันจะดูเข้มขึ้น นะฮะ ไม่ค่อยสว่าง เราก็มาที่ basic ตัวนี้ basic ตัวนี้นะ แล้วเราก็ติ๊กตัวนี้ ให้ใช้โปรไฟล์มัน นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขอบสีม่วงที่อยู่ตามพวกขอบ ต่างๆ ที่มันสีมันเกินออกมา แล้วก็ติ๊กไปเลยไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีผลอะไรกับรูปเท่าไหร่ นี่ฮะโปรไฟล์ของเรามันก็จะบอกเลยว่าเป็น Sigma 85 f 1.4 นะฮะ เนี่ยตามนี้ แล้วพอเราติ๊กอ่ะ อย่างแรกเนี่ยเรามากลับมาติ๊กตรงนี้ก็พอละ ติ๊กเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเราก็มาดู basic เราอยากจะปรับอะไรไหม ส่วนผมนี่ basic ผมจะไม่ค่อยทำอะไรกับมันนะ ผมจะไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับมันมาก ก็ basic ส่วนใหญ่ก็จะปรับให้เป็นค่ากลางๆไว้ ค่ากลางๆไว้ อย่างสมมติมันมืดเกินไปเราก็ปรับให้มันสว่างขึ้นหน่อย แต่ก็ผมจะไม่พยายามยุ่งกับมัน ผมก็จะมาเริ่มที่ Radiant นะฮะ คลิกลงไป ตัว ค่าเนี่ยยังไม่ได้โดนตั้งค่า ถ้าเกิดมีการตั้งค่าไว้อยู่แล้วเรากดนี้ double click 2ที มันจะกลับมาเป็น 0 หมดนะครับผม 0 หมด เราก็ ไปเลือกอย่างแรกเนี่ย ถ้ารูปลักษณะนี้เราก็เลือก ให้ ตัวแบบตรงกลางเนี่ยเด่นขึ้น เราก็จะสร้าง เรเดียนนี้ขึ้นมา แล้วเราจะทำ แสงข้างนอกเนี่ยให้มืดลงเพื่อบีบ ให้คนมองเข้าไปที่ตรงกลางซะมากกว่า นะครับ เราก็มาที่ลด exposure ลดไปเลยฮะ ลดไป ระดับหนึ่ง เวลาเราลด แบบเนี้ย ถ้าเราลดไปเยอะๆ มันจะเข้ามาในขอบข้างในด้วย สาเหตุที่เข้ามาเนี่ย เพราะว่าเรามีตั้งค่า ความฟุ้งเอาไว้ เราอยากจะให้มันฟุ้งมากฟุ้งน้อยเนี่ย อยู่ที่เราเลย ถ้าเกิดเราต้องการให้มันดูแบบ สมจริง เราก็ฟุ้งมากหน่อย แต่มันจะคุมยากนะ ถ้าขอบนอกเนี่ยผมจะตั้งไว้ประมาณเนี้ย เท่านี้แหละ ไม่ให้มันเข้ามาเยอะมาก ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ด้านในเราก็ invert mask เข้าไปอยู่ข้างใน นะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ invert mask เนี่ย จะไว้ทำ แสงเทียม นะครับผมจะทำแสงเทียม เนี่ยพอเรากด invert mask มันจะเข้าไปอยู่ข้างในแทนนะ เราก็ติ๊กเอาไว้ด้านนอกเนี่ยดีละ นี่เราทำขอบแรกก่อนปุ๊บพอทำขอบแล้วมันก็คือจากการบีบสายตาเนี่ยขอบเนี่ยจะโดนบีบ ให้มืด เพื่อให้ตัวตรงกลางเนี่ย ดูน่าสนใจขึ้น ต่อไป เราก็มาดูว่าแสงเนี่ย มันเข้าจากด้านนี้ นะฮะจากด้านนี้ เราก็มาสร้างแสงเทียมซ้ำมาอีกอันหนึ่ง สร้างแสงเทียม นี่ประมาณนี้อย่างนี้ เราก็มาเพิ่มแสง มาให้ invert เข้าไปปึ้ง invert แล้ว เพิ่มแสง แสงสีพระอาทิตย์นะ แสงสีพระอาทิตย์ก็ออกเหลืองๆหน่อยเหลืองๆหน่อย เปิด shadow หน่อยนึง ให้มันฟุ้งเยอะๆหน่อยมันจะได้ดูสมจริง ให้ความอิ่มตัวของแสง ของสีนี้เยอะขึ้นหน่อย เพิ่มไฮไลท์ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ เพิ่มมา duplicate ก็คือทำซ้ำอีกทีหนึ่ง เราทำซ้ำเราก็ลากมา แค่นี้เราก็จะได้ แสงอีก ท่อนหนึ่ง เอาประมาณนี้ ถ้าเราต้องการสร้างอีกเราก็สร้างไปอีกไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสร้างไป ชอบให้มันมีมากน้อยแค่ไหนเราก็สร้างไป โอเค พอเราสร้างแสงตัวนี้เสร็จแล้วก็จะจบแล้ว Radial เราก็แทบไม่ได้ใช้คราวนี้เราก็มาดูที่แปรง ใช้เยอะที่สุดเลยครับแปรงเนี่ยใช้เยอะที่สุด ส่วนใหญ่ก็มาแก้ สีที่หน้าบ้างความมืดที่หน้าบ้างนะฮะเรากดถ้าเกิดกดไปที่หน้าเลยเนี่ยมันก็จะเป็นการซูมเข้าไปที่หน้า นะฮะ เราก็ แก้เอาใช้เมาส์ที่ลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยขยายเอาได้ ทาไปแล้วก็เพิ่ม น้อยๆนะครับอย่าเพิ่มเยอะ ลดความอิ่มตัวของแสงนิดหน่อย อิ่มตัวของสี spacebar นะครับกดค้างไว้แล้วเราก็จะเลื่อนภาพได้ เปิดเงานะฮะเปิดเงา เนี่ยเราก็จะใช้อยู่แค่นี้หลักๆถ้าอย่างส่วนถ้าเราเห็นขาวๆเนี่ยฮะนี่คือไฮไลท์ทั้งหลาย ถ้าเราต้องการจะแก้ เราก็ ใช้แปรงอันใหม่ ระบายลงไป นะฮะระบายไป แล้วเราก็ลดไฮไลท์ฮะลดไฮไลท์ ลดไฮไลท์ เพิ่มเงาเข้าไป ก็จะประมาณนี้มันก็จะลดลงมันจะทำให้เราให้ภาพมันดูกลืนกันขึ้นมามากขึ้น ไปทำ หน้าผู้หญิงอีก ขึ้นแปลงใหม่นะครับขึ้นแปลงใหม่ ง่ายๆไม่ยาก เนี่ยเพิ่ม shadow ประมาณนี้พอแล้วล่ะไม่ต้องอะไรเยอะ ให้มันมีเงา มีอะไรก็โอเค นะ เก๋ๆนี่ ตัว fill นี่มันก็จะ เต็มด้านขวางนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเพิ่มส่วนที่เป็นผิวเนี่ยมันดูมืดไปหน่อยนึง ที่แขนตามแขนตามขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม สักหน่อยนึงไม่ต้องเยอะครับ ในส่วนที่เราต้องการ ให้มันดู มี สีขาวหน่อยนึงให้มันดูน่าสนใจ มองเห็นแล้วมันดูน่าสนใจขึ้นหน่อย พอแล้วแค่นี้ พอแล้วครับแค่นี้แหละ เรากลับมาดู นี่แปรงของเรา จะแก้อันไหนเราก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแล้วก็มันจะมีสีแดงๆขึ้นเราแก้ กด alternate มันจะเป็นลบเราก็ลบไป นะครับผม เวลาเราจะ ลดขนาดแปรงเราก็ใช้เลื่อนสกอร์เมาส์เนี่ย ลบเข้าออก ต่อไปเราก็ จะมาดู เรื่อง สีละ คราวนี้เราก็มา เจาะเลย ว่าต้องการเปลี่ยนสีอะไรบ้างอย่างเช่น เราต้องการเปลี่ยนสีนี้ มันก็คือ มี green มี green นะมี green กับ สีฟ้าสองสีนี้ สมมติว่าเราจะเปลี่ยนสีสมมตินะฮะสมมติผมไม่ชอบเปลี่ยน เนี่ยเปลี่ยนก็จะดูอมเหลืองมากขึ้นจนเป็นสีน้ำตาลที่เขาชอบเปลี่ยนสีกันนะ เนี่ยชอบเปลี่ยนนะดึงสองอันนี้มันก็จะกลายเป็น สีน้ำตาลไป เราไม่เอา ผมไม่ชอบ ก็ปรับประมาณนี้ แต่ผมจะเร่งให้มันเขียวด้วย ให้มันเขียวๆผมชอบเขียวๆก็จะเร่งอย่างนี้ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเข้มขึ้นไปอีก เราก็ดันตัวนี้ออกไปอีกออกไปอีก นะ แต่ของผมเดี๋ยวส่วนใหญ่โหมดนี้ผมจะใช้สำหรับบางทีเปลี่ยนสีผิว บ้างอะไรบ้างแค่นั้นเอง กดตัวนี้นะแล้วก็ไปที่สีผิวมันจะมี ส่วนใหญ่จะเป็นส้มสีเนี่ย สีผิวถ้าเราถ่ายออกมา white balance มันโอเคมันจะเป็นสีประมาณนี้สีส้ม เราก็จะมา ปึ๊บลด ความอิ่มตัวของสีส้มเนี่ยออก ลดลงไป นะ หน้าเราก็จะเริ่ม ไม่ขี้เหร่ละ เริ่มดูโอเคไม่ดู แบบแป๋นๆไปนะพอละแขนก็ประมาณนี้แหละ แล้วเสร็จแล้วเราก็ แลดูว่ามันยังมืดอยู่ ตัวนี้เราก็จะมาเพิ่มแสง ให้มันสว่างขึ้น ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดเราต้องการ ถ้าเกิดอะไรเห็นไหมฮะ สีจะดำเลยมืดหน้ามืดเลยหน้ามืด เราบวกขึ้นมา พอประมาณนี้ เสร็จแล้วง่ายใช่ไหมแก้ได้เกือบหมดแล้ว ภาพเราก็จะค่อนข้างสมบูรณ์ ส่วนตัวเนี้ย มันไว้สำหรับ เวลาเราย้อมโทนที่เกี่ยวกับแสง หรือว่าโทนอารมณ์เนี่ย ถ้าเราไปใช้โหมดเมื่อกี้เราจะ เปลี่ยนมันทั้งหมดอะแต่อันเนี้ย ก็เหมือนกับว่าเราแสงพระอาทิตย์สีเหลืองๆเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไฮไลท์เนี่ย ให้ออกเหลืองๆกลางๆนี่ ไฮไลท์นี่ปึ้งเสร็จ นะ เสร็จแล้วแล้วเราก็มา ปรับตัว ความเข้มของมัน ให้แบบ อมเหลืองนิดๆก็พอละ นี่ถ้าเราไม่มีเลยมันก็จะเป็นสีจืดๆนี้แล้วก็ ใส่สีเหลืองเข้าไปในไฮไลท์นะไม่ได้จะปรับในไฮไลท์ เนี่ยเราก็ปรับนี่ตรงนี้ ให้มันอมเหลืองนิดๆส่วนเงา เนี่ย เดี๋ยวนะผมจะใช้ สีน้ำเงินน้ำเงิน ใช้น้อยเนี่ยบางคนชอบสีโทนอย่างเงี้ย ก็ปรับจากตัวนี้แหละครับ มันจะไม่ใช่ปรับทั้งหมด นี่เป็นวิธีการย้อมโทนที่ทำให้เกิดอารมณ์มากที่สุดละ ผมคิดว่านะ เนี่ย ประมาณเนี้ย นิดเดียวไม่ต้องเยอะ แค่นี้เราก็จะได้ รูปที่ค่อนข้างโอเคเลยเห็นไหมฮะ ง่ายนิดเดียวเอง นอกนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วครับ เนี่ยหนึ่งรูปเสร็จไปเรียบร้อย เราอยากจะแก้ตรงไหนอย่างเช่นว่าตรงเนี้ยผมว่าดูว่ามันฝั่งเนี้ยมันไม่ balance กัน ฝั่งนี้มันจะมืดไปผมก็จะเอาแปรงนะครับ ทาถูทาถูเลยครับ ทำแสงเทียมเลยครับ เราก็จะได้แสงเทียมนะ เราก็เริ่มดูดีขึ้น ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง ไหน เดี๋ยวผมใช้แปรงอันเดียวอันนี้สีมันจัดไปแล้วก็ลบปุ๊บนี่เสร็จแล้ว เอาแปรงใหม่ ใหญ่ เปิดแค่ Shadow ก็พอละ นี่หน่อย อย่างนี้ ก็พอแล้วครับพอแล้วสำหรับการเตรียมภาพตัวนี้ โอเคเราก็ไป ส่งเขากลับบ้านเฮ้ยไม่ใช่ไปส่งออกไป เพื่อที่จะ ไปทำงานต่อใน Photoshop หรือว่าเราไม่ต้องแล้วอ่ะแค่นี้ก็ใช้ได้ละ นะฮะ แล้วก็ส่งไฟล์ไป นี่มาที่ไฟล์นะครับ export ปึ๊บ export เนี่ย เราก็จะมา เลือกตัวนี้ export to specific folder ก็คือเราเจาะจงลงไปเลยเลือก ชุดเข้าไป ว่าจะเลือกโฟลเดอร์ไหนปึ๊บเสร็จนะก็เรียบร้อย ไม่มีอะไรไฟล์ name ไม่ต้องไม่มีอะไรตรงนี้ไม่ต้องสนใจมาก มาตรงนี้ดีกว่าสำคัญกว่า ไฟล์ใหญ่ไฟล์เล็กตรงนี้ ค่อนข้างสำคัญนะ สำหรับคนที่เครื่องไม่แรงมากผมแนะนำให้เป็น JPEG ก็ได้ แล้วเอาแค่60ก็พอ 60 ก็คือค่อนข้างพอแล้วล่ะมาตรฐาน บางคนตัวนี้ Color Space เนี่ยเขาจะใช้เป็น Pro Photo RGB ตอนนี้ เครื่องปริ้นต่างๆมันยังไม่กว้างพอแต่สีเขาจัดจริงแต่ไม่ต้องฮะเอาแค่นี้พอละใช้งานง่ายไม่ต้องไป แปลงมันอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องใครแรงๆอ่ะก็ เป็นนี่เลย PSD ไปเลย ไม่งั้น JPEG 100 หรือว่าเป็น ก็จริงๆผมใช้แค่นี้แหละใช้ JPEG แค่60ก็เหลือเฟือแล้วล่ะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะมากมาย ผมเทียบแล้วพอกัน ถ้าเราไม่ขยายใหญ่มาก แล้วเสร็จเราก็ export ไปเลยครับ นะมันเสร็จหมดแล้วไม่มีอะไร export ไป นะแล้วก็รอครับ รอไป นี่เราก็เสร็จแล้วครับคลิปนี้เราจบแล้ว ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะหาตัวอย่างที่มัน ต้อง advance ขึ้นกว่านี้อีกหน่อยละกันนะ แต่ตอนนี้เอาง่ายๆ เอาแค่ที่เครื่องมือเราทำได้ นะครับผม เอาที่เครื่องมือเราทำได้แค่นี้ก็ง่ายๆ ทุกคนทำได้ เอาแบบนี้ดีกว่า โอ้ มีอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เราทำไป เราอยากจะย้อนไปตรงไหน เราก็มาที่ history นะครับ ลืมบอก โอเค ผมขอจบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณ